ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวมาดู Deco hannah นะครับ พอดีมาเจอ Hannah นะครับ ตัวเนี้ยลูกค้าเขาไปเคลมกล่องมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้กล่องมา อันนี้ก็เป็นกล่องสเปค เดี๋ยว อ่าเป็นกล่องสเปคเดิมแหละ หกสิบ หกสิบโวลต์ห้าสิบแอมป์เนี่ยสังเกตนะครับ ก็เป็นกล่องเดิมแหละ แต่ทีนี้ผมลองจูนดูกล่องเนี้ยคือมันไม่ติดล็อกนะครับ จูนได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะลองเข้าโปรแกรมจูนให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น Hannah ลูกค้าออกมาประมาณกลางปี หกหก นะครับ ประมาณสักเจ็ดเดือนที่แล้ว แล้วก็เคลมกล่องไป ไม่รู้ว่าเคลมกี่รอบนะครับ แต่เขาเคลมไป ทีนี้ผมลองมาจูนดู เออ เห็นว่ามันปลดล็อกได้หมดเลย ก็เลยเอามาทำคลิปให้ดู ส่วนอย่างอื่นนะเหมือนเดิมเลย พวกแบตอะไรตัวเดียวกัน แบตเป็น สิบเจ็ด เอส เป็น Ion สิบเจ็ด เอส นะครับ อันนี้ผมก็ทำการเดี๋ยวจะจูนแล้วก็เปลี่ยนเบรกเกอร์ไปแล้ว เบรกเกอร์ของเดิมอ่ะมันแค่ ห้าสิบ แอมป์ เนี่ยของเดิมมัน ห้าสิบ แอมป์นะครับเนี่ย บี ห้าสิบ มันจะตัดบ่อยเวลาขับไกลๆอ่ะ เพราะว่าแอมป์มันพอดีกับกล่อง ทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น หกสิบสาม แอมป์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องปลดล็อกให้มันเป็น ห้าสิบ แอมป์ของเดิมมันจะตั้งไว้ สามสิบห้า แอมป์เดี๋ยวเข้าไปดูในโปรแกรมจูนกันดูนะครับ อันนี้ผมต่อปลั๊กไว้แล้ว ปลั๊กจูน ปลั๊กสำหรับจูนนะครับ เนี่ยก็สามารถจูนได้เลยโดยที่ไม่ต้องแก้ปลั๊กเดิมนะครับ ก็เข้ามาในโปรแกรมจูนนะครับ กดบลูทูธด้านล่างขวามือนะครับ แล้วก็มันจะเป็นชื่อนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อได้เลย เดี๋ยวจะลองให้ดู ของเดิมมันจะยังไม่เชื่อมต่อ มันจะขึ้นชื่อว่าอันนี้เรากดเข้าไป แล้วก็กด connect นะครับ แล้วก็กดมาดูหน้าแรกนะครับ แล้วก็กดปุ่มเนี้ย ตอนแรกมันจะเป็นอันนี้นะ แล้วกดตรงนี้ มันก็จะเป็นติ๊กเปิด แล้วทีเนี้ย ของเดิมอะตัวโพเนี้ยมันจะเป็น มันจะเป็นสี่โพ ถ้าตัวอื่นที่ผมทำมารถ รถแบบว่าออกจากศูนย์อะมันจะตั้งไม่ได้ พอตั้งกดเข้ามาเนี่ย มันจะขึ้นว่า บลูทูธ เวอร์ชั่นเก่าอะไรทุกอย่างเนี่ย แต่ตัวเนี้ยคือมันกดตั้งได้เลยเนี่ย ยี่สิบสี่โพ แล้วทีเนี้ยค่ารอบอะไรอะมันจะตรงกับความเป็นจริงนะครับ เพราะล้อเนี้ยมันยี่สิบสี่โพ แล้วทีนี้วิธีตั้งเราก็เข้ามาตรงที่ max speed ตรงนี้ ตอนแรกมันจะเป็นสัก แปดร้อย เก้าร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ ทีนี้เราเราก็จะตั้งสักประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ผมจะตั้งสัก หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วกัน กลางๆ มันไปไม่ถึงหรอก แต่ตั้งเผื่อไว้ อ่ะ มันจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย แล้ว นี่ตัวนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น ถอยหลังนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่มความเร็วถอยหลังก็มาเพิ่มเอา ตอนแรกมัน หกสิบหก อาร์ พี เอ็ม ก็เพิ่มทีสัก เพิ่มทีละ ห้าถึงสิบ อ่ะ แล้วก็ลองขับดู แล้วตัวนี้ที่เราต้องตั้งคือ Max Line Current ตอนแรกมันเป็น สามสิบห้า เราก็จะตั้งเป็น ห้าสิบ แต่ว่ามันจะพรวดเลยไม่ได้ เราจะใส่ทีละ ทีละ ห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ อ่ะมันจะขยับไปทีละ step แล้วลองห้าสิบห้าเผื่อบางกล่องมันจะเลยได้ อ่ะตัวนี้เลยไม่ได้ ทีนี้ Max Phase เนี่ยสังเกตตรง Boost Phase อ่ะมันจะเป็นสองร้อยยี่สิบ แต่กล่องทั่วไปที่ผมทำมาเนี่ยกล่องรุ่นเนี้ยมันจะเป็นสองร้อยแต่ตัวเนี้ยมันตั้งได้สองร้อยยี่สิบ ก็ลองใส่ไปเลยสองร้อยยี่สิบ อ่ะเปลี่ยนสองร้อยยี่สิบละ ก็ลองสองร้อยสามสิบเผื่อว่ามันจะเลยได้อีก ไม่ได้ก็คือตัน แล้วก็ตัวนี้ที่เราต้องแก้ก็คือ Throttle Response เนี่ยแล้วก็ตั้งเป็น Sport ก็คือการตอบสนองของคันเร่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น boost ก็จะไม่ไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่าเราตั้งเท่ากันแล้ว ตัว boost ตัวกดปุ่ม S อ่ะกับตัว Max เนี่ยเราตั้งเท่ากันแล้ว แล้วก็อยู่ที่รอบเนี่ยถ้าเกิดเราอาจจะลองปรับเพิ่มลดดูก็ได้มันอาจจะได้มากกว่าเดิม อันนี้ก็ Wait Character นี่ใครจะเปลี่ยนเป็น Fast ก็ได้ ส่วนตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน Throttle อ่าน่าจะเป็น Decrease มั้งผมไม่รู้ว่ามันมันย่อคำว่าอะไร Decrease Step เนี่ย อันนี้ก็คือ คล้ายๆกับการตอบสนองอ่ะส่วนตัวนี้ก็ตอนปล่อยคันเร่งอ่ะ ก็ใครอยากจะตั้งให้คันเร่งมันไวกับปล่อยคันเร่งไวหรือช้าเนี่ยก็ตั้งตรงนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นโวลต์ของ ของคันเร่งอ่ะอันนี้มันจะเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์นะครับใครอยากจะให้มันมีช่องว่าง ช่องว่างแบบว่า บิดได้นิดนึงก่อนที่มันจะล้อทำงานเนี่ยแล้วก็มาตั้งเพิ่มสัก หนึ่งจุดสาม อะไรเงี้ย ผมจะ หนึ่งจุดสอง แล้วกัน มันก็จะมีช่องว่างก่อนที่เราจะบิดคันเร่งนะครับ มันจะมีฟรีจังหวะฟรีนิดนึงอ่ะยิ่งตั้งเยอะมันก็ยิ่งฟรีเยอะนะครับ อันนี้ก็คือสมมุติว่าหมดปอกอ่ะ เนี่ยใครอยากจะตั้งให้มันแบบ หมดปอกหรือว่ากดครึ่งปอกอ่ะสมมุติว่ากดครึ่งปอกแล้วก็ตั้งสัก สามจุดเจ็ด อะไรประมาณนี้มันอาจจะอยู่ครึ่งปอกแล้วก็ ลดเร่งสุดแล้วแต่จะแต่เราบิดคันเร่งแค่ครึ่งปอกแต่ถ้าเกิดใครอยากจะบิดสุดปอกจริงๆแล้วก็ตั้งไปได้ สี่จุดเจ็ด ก็ได้มันได้เต็มที่ประมาณห้าโวลต์นะครับ มันจะตั้งพรวดไม่ค่อยได้นะครับเราจะตั้งค่อยๆขยับไปอ่ะผมจะ สี่จุดเจ็ด แล้วกันอ่ะไม่ได้ สี่จุดห้า อ่ะ สี่จุดห้า ได้ ส่วนตัวเนี้ย ของเดิมนะครับมันจะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยผมแก้ไปนิดนึงแล้ว ของเดิมอ่ะบางรุ่นนะครับมันจะแก้ได้ประมาณสัก บรรทัดที่สามที่สี่นี่เองแต่ว่าอันเนี้ยมันตั้งได้หมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเนี้ยก็คือกล่องเนี้ยน่าจะแรงแน่ละ เนี่ยปกติมันจะตั้งงี้ไม่ได้นะมันจะ มันจะล็อกไว้ปกติมันจะได้สัก เก้าสิบอันเนี้ยแถวแรกอาจจะสักเก้าสิบแล้วก็เจ็ดสิบลดลงมาก็หกสิบห้าสิบสามสิบแล้วก็ไม่ถึงร้อยแล้วแต่ว่าอันเนี้ยมันได้ร้อยหมดเลย ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมกล่องนี้มันได้หมด ใครที่เคยไปเคลมกล่องมาก็ลองมาจูนตั้งดูแล้วกันเผื่อฟุกแบบคันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับใครอยากจะเพิ่มเกียร์หนึ่งก็นี่ตั้งตรงนี้อันนี้เกียร์สอง middle นะครับอันนี้ก็คือ อันนี้คือน่าจะเป็นแอมละเดี๋ยวผมจะตั้งสัก ห้าสิบแล้วกัน อ่ะลดไม่ได้ แปดสิบ เอาได้ดีวะ ห้าสิบ เจ็ดสองเจ็ดสิบ นี่สี่สิบแล้วกัน อันนี้ก็คือรอบนะครับเนี่ย low speed อาร์ พี เอ็ม ก็คือมันจะล็อกที่ ที่รอบนะครับ สี่ร้อยแปดสิบสาม ก็สักประมาณความเร็วประมาณสักสี่สิบเดี๋ยวผมเอาสี่ร้อยห้าสิบแล้วกัน อันนี้ก็หกร้อยห้าสิบประมาณนี้ เจ็ดสิบห้าดีกว่า เดี๋ยวต้องไปลองขับดูแล้วก็ปรับแก้อีกที สามสิบห้าแล้วกันประหยัดแบตหน่อย ส่วนอันนี้นะครับใครที่จูนกล่องเดิมนะผมแนะนำให้ปิดไปเลยมันคือ มันคือการ regen แบตอะถ้าเกิดเปิดไว้อะกล่องเดิมมันจะรวนนะครับ เท่าที่เคยทำมาแต่ก็กล่องนี้ก็ไม่ได้ทดลองนะครับว่ามันรวนหรือเปล่าแต่ผมปิดไว้ก่อน ดีกว่ามันไปดับกลางทาง เหมือนกับว่าพอเราความเร็วสูงแล้วเราเบรกเนี่ยไฟมันย้อนกลับเยอะนะครับมันทำให้กล่องตัดการทำงาน ก็ปิดให้หมดเลยเป็นศูนย์ให้หมดเลย ส่วนตัวฟังก์ชันนี้นะครับผมว่าเขาน่าจะแอปอัพเฟิร์มแวร์ใหม่อะแล้วมันจะกลายเป็นปลดล็อกเลยปกติฟังก์ชันนี้มันจะมีไม่เยอะขนาดนี้นะครับ มันจะตั้งปุ่มไม่ได้ขนาดนี้อันเนี้ยเราก็สามารถตั้งได้เลย สมมุติว่าปุ่ม Cruise Control เนี่ย เป็นปุ่ม P อันเนี้ยใช่ไหม สังเกต Cruise Control Pin กับ P ปุ่มเดียวกัน ก็คือมันทำงานด้วยปุ่มเดียวกันนะครับ แล้วก็ปุ่มถอยหลังด้วย Boost ปุ่ม Boost นะครับก็คือปุ่ม S อันนี้ก็เป็นพวก เกียร์สามกับเกียร์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น พวกสายกันขโมย อันนี้ก็ตั้ง boost time ได้ด้วย อยากจะให้มัน boost เพิ่มขึ้นแล้วก็มาตั้งตรงนี้ อันนี้เบรกนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันกดบีบเบรกเพื่อปลด P ได้ด้วยหรือเปล่านะครับเนี่ยลองเลือกอันสองดู แล้วก็ต้องลองดูว่ามันปลดได้หรือเปล่าบางอันมันปลดไม่ได้นะครับอันเนี้ยแต่ผมจะลองก่อนแล้วกัน P บวก stop เนี่ย ถ้าเกิดมันได้คือเรากำเบรกแล้วก็จะปลด P เลย อันนี้ follow เนี่ยก็ปิดด้วยของเดิมมันอาจจะเปิดมาเป็นอันนี้ก็คือ ใช้งาน engine เขาเรียกว่าอะไร E A B S เนี่ย engine brake เนี่ยมันจะเป็นเมื่อเมื่อเราเบรกแต่ถ้าเกิดเป็นอันสามเนี่ยเมื่อเราถอนคันเร่งเนี่ยมันก็จะทำการเบรกทีนี้เราปิดไว้เลยกันมัน error นะครับกล่อง ส่วนพวกนี้จะเป็นการตั้งค่าหน้าจอนะครับ พวกตั้งความเร็วไมล์ให้ตรงอ่ะ เนี่ย ก็มาลดเพิ่มตรงนี้เอา หรือว่าตรงนี้ก็ได้ อันนี้จะเป็นค่าละเอียด ส่วนอันนี้จะเป็นค่าแบบหยาบ สมมุติว่าตั้งลดลงมาแล้ว เจ็ด จากแปดเนี่ยเหลือเจ็ด แต่ว่ามันยังแบบอีกนิดนึงอ่ะ แล้วก็มาลดตัวหลังเอา เราจะตั้งค่าเท่าเดิมก่อน ยัง ยังไม่ได้วัดนะครับ ว่ามันตรงเพี้ยนยังไง อันนี้ก็จะเป็นพวกแบตเตอรี่นะครับว่า over volt เท่าไหร่นะครับเนี่ย อันนี้มัน over protect ได้แค่ห้าไอ้เจ็ดสิบห้าเอง ใช้แบตเจ็ดสิบโวลต์อาจจะไม่ได้นะครับกล่องนี้ เนี่ยมันตั้งไม่ได้ แต่ low ตั้งได้ ลดลงมาก็ได้ ให้กล่องมันตัดช้าลง ก็ลองคำนวณดูมัน สิบเจ็ด เอส สิบเจ็ด เอส คูณด้วยโวลต์ต่ำสุดที่เราจะใช้งานได้ ลองสักสาม ห้าสิบเอ็ดนะครับ ก็ตั้งไป ห้าสิบแล้วกัน ก็ไม่ให้กล่องมันตัดนะครับ ให้มันตัดที่ บี เอ็ม เอส แทน บางทีแบตยังไม่หมดแต่ว่าโวลต์มันถึงกล่องมันก็จะตัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกอุณหภูมินะครับ ที่มันจะตัด ก็เหมือนน่าจะเขียนเฟิร์มแวร์ไปใหม่นะครับ กล่องเนี้ยดูฟังก์ชันนะ ปกติกล่องเดิมมันจะไม่จูนได้เยอะขนาดนี้ครับ อันนี้คือมาเพียบเลย แต่ว่าเสียดายตรงที่ไอ้ตัวนี้ เจ็ดสิบห้า เอาเดี๋ยวลองไปตั้งตรงนี้ดู มันจะมีโวลต์ตรงนี้นะครับ นี่ rate voltage นะครับ เราเป็น เจ็ดสิบสอง ก็ได้ เจ็ดสิบสอง ทีเนี้ย ตรงนี้ก็น่าจะตั้งได้แล้ว อ้าว ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็แสดงว่าไม่ได้ กล่องนี้ใช้ได้แค่ หกสิบ โวลต์ ถ้าใส่ เจ็ดสิบ โวลต์อ่ะ มันจะเกิน มันจะ over volt protect ก็คือใครจะใส่แบต เจ็ดสิบสอง โวลต์ ก็คือไม่ได้ เกินแน่นอน ใส่ หกสิบ ไปก่อน เสียดายตรงนี้ มันแต่เหมือนจะเคยทำกล่องอื่นแล้วมันได้นะ เดี๋ยวลองอีกที เนี่ยถ้าใส่ เจ็ดสิบสอง ปุ๊บ ค่าตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปเป็น แปดสิบ กว่าๆถึง เก้าสิบ อ่ะ หรือ แปดสิบเก้า นี่แหละ แต่มันไอ้กล่องนี้ดันไม่ได้เฉย ก็ไม่เป็นไร สำหรับแบตเดิมกล่องเดิมผมว่าแค่นี้ก็โอเคละ อันอื่นก็ไม่มีอะไรก็ทำเสร็จอย่าลืมกด save นะครับปุ่มนี้ save เราจะมีเสียงติ๊ดๆก็คือการ save แหละ ทีนี้เราก็ต้องไปลองดู ก็เดี๋ยวจะมาลองทดสอบฟังก์ชัน ตัวที่ผมตั้งค่าให้มันบีบเบรกเพื่อปลด P นะครับผมตั้งไปแล้ว เปิดกุญแจมาหน้าจอติด P นะครับพอกำเบรกปุ๊บ อ่ะมันจะปลด P ให้ นี่บิดได้แล้ว บิดปุ๊บ อ่ะปลด P นะก็คือบีบเบรกแล้วปลด P ทีนี้เราก็อาจจะไม่ต้องกดนะตัวนี้เพราะว่าสังเกต เจ้าของรถเนี่ยกดจน P หายไปเลยนะทีนี้เราจะไม่ต้องมากดมาแล้วเราก็บีบเบรกเอาเพราะปกติเราจะบีบเบรกอยู่แล้ว ส่วนรอบอื่นๆอาจจะต้องไปลองดูนะครับ ลองดูว่ารอบมันได้เท่าไหร่แล้วก็ความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ